กรมปศุสัตว์ค่ะ
ใช่ครับ
พร้อมสนับสนุนโครงการโคแสนล้านนะคะ เตรียมส่งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่เป็นพี่เลี้ยงให้แก่เกษตรกรค่ะ นายสัตวแพทย์บุญยกฤษปิ่นประสงค์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะ ได้กล่าวถึงโครงการโคแสนล้านที่คณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีมติเห็นชอบในหลักการแล้วว่า โครงการดังกล่าวผู้รับผิดชอบหลักการหลักการคือสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สนับสนุนให้กองทุนหมู่บ้านเลี้ยงโคนะคะ เป้าหมายแสนครัวเรือนค่ะ เป็นการกู้ยืมเงินปลอดดอกเบี้ยนะคะ ครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาท เพื่อซื้อแม่โคเนื้อ สอง ตัวภายใต้กรอบวงเงินทั้งหมด ห้าพัน ล้านบาทค่ะ โดยรัฐนะคะจะชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปี นับว่าเป็นโครงการต่อยอดขยายผลการสร้างอาชีพ และสอดคล้องกับภารกิจหลักของกรมปศุสัตว์ค่ะ จึงได้เตรียมนะคะ เตรียมพร้อมสนับสนุนด้วยการเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงให้แก่เกษตรกรในการให้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจนะคะ ตั้งแต่การเลือกซื้อการดูแลแบบครบวงจรการผสมพันธุ์ที่มีพ่อพันธุ์ดีพร้อมให้บริการฟรีด้วยค่ะ เพื่อให้ได้ลูกโคที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด ช่วยดึงราคาขายให้สูงขึ้น ซึ่งปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้พยายามขยายตลาดส่งออกโคโคเนื้อไทยนะคะ ออกสู่ตลาดต่างประเทศทั้งมาเลเซียเวียดนามแล้วก็จีนด้วย อันนี้ก็เป็นอีกโครงการที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรนะคะ และ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องควายไทย
อืม
เมื่อวัน
ซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ส่งเสริมเป็นซอฟต์พาวเวอร์เห็นภาพไหมภาพข่าว รูปน้องควาย
ควายเผือกเหรอ
ควายเผือกสีชมพู โอ้โห
ที่จะไปโชว์ที่ข้าวสาร
เข้าไปโชว์ที่ทำเนียบเลยน้องไปเดินอยู่ในทำเนียบรัฐบาลนะคะนี้
อ๋อใช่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 
ซึ่งก็จะส่งเสริมเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ โดยด้านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพอุปนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทยค่ะ ก็ได้กล่าวนะคะว่าปัจจุบันนี้ควายไทยในประเทศมีประมาณกว่าล้านตัวค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนิยมเลี้ยงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางแต่เมื่อมีการนำเครื่องจักรและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ทางการเกษตรนะคะ ก็ส่งผลให้ปริมาณควายลดลงค่ะ รวมทั้งเกษตรกรก็มีการปลูกข้าวในเชิงธุรกิจมากขึ้น ทำให้พื้นที่เลี้ยงควายลดลงนะคะ ซึ่งการที่รัฐบาลให้ความสนใจควายไทย พร้อมทั้งผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์และผลักดันให้นำไปจัดแสดงในต่างประเทศค่ะ จะช่วยให้เกิดการพัฒนาทั้งในวงการเกษตรกรผู้เลี้ยงควายไทยการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจของประเทศไทยด้วย ทั้งนี้นะคะ ปัจจุบันเกษตรกรเลี้ยงควายแบบพึ่งตนเอง หากรัฐบาลให้การส่งเสริมก็จะช่วยให้เกษตรกรมีทุนแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งลดต้นทุนของเกษตรกรได้อีกด้วยค่ะ พร้อมกับมั่นใจว่าหากเกษตรกรเลี้ยงควายประจำบ้าน บ้านละสองแม่พันธุ์จะช่วยเพิ่มรายได้และลดการเป็นหนี้ของเกษตรกรได้